เตี้ยเตี่ยป้าป่าชื่อฝูเหล่าชื่อแตกต่างกันยังไงในซีรีส์แนวไหนที่จะต้องได้เจอกับศัพท์พวกนี้ถ้าอยากเรียนรู้ภาษาจีนจากซีรีส์ต้องทำยังไง สวัสดีค่ะอาจารย์กมลรัตน์จากสาขาวิชาภาษาจีนคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะต้องยอมรับเลยนะคะว่าซีรีส์จีนในปัจจุบันนี้เป็นที่แพร่หลายในวงการซีรีส์เป็นอย่างมากและภาษาจีนก็กำลังมาแรงในสังคมไทยปัจจุบันเพราะฉะนั้นการเรียนภาษาจีนภายในห้องเรียนก็อาจจะไม่เพียงพอกับผู้เรียนอีกต่อไปวันนี้อาจารย์จะมาแชร์เทคนิคการเรียนภาษาจีนจากซีรีส์จีนและมาแนะนำคำศัพท์ที่แตกต่างกันระหว่างแนวปัจจุบันและแนวพีเรียดค่ะอันดับแรกนะคะก่อนที่เราจะเริ่มดูซีรีส์ข้อที่1เลยก็คือเราต้องแม่นพินอินแม่นพินอินตรงนี้คืออะไรพินอินคืออะไรพยัญชนะคืออะไรสระคืออะไร วรรณยุกต์คืออะไรวิธีการผสมเสียงต้องทำยังไงเมื่อเรารู้และแม่นพินอินแล้วนะคะเราก็ไปเข้าสู่ข้อที่2ได้เลยค่ะข้อที่2นะคะก็คือการเลือกซีรีส์ที่ตัวเองชอบโดยการเลือกซีรีส์ที่ตัวเองชอบนั้นเนี่ยอาจารย์ขอแนะนำให้เลือกแนวปัจจุบันก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเราเกิดเลือกแนวพีเรียดก่อนเนี่ยอาจจะทำให้เราสับสนในคำศัพท์และคนอาจจะมองว่าเราเนี่ยหลงยุคมาเลยก็ได้ค่ะเรามาดูตัวอย่างคำศัพท์ง่ายๆที่มีความหมายเหมือนกันแต่พออยู่ในซีรีส์แนวปัจจุบันและพีเรียดแล้วเนี่ยกลับใช้ไม่เหมือนกันค่ะ
的爸爸吧。
啊，老师好，各位家长好，我是尖尖的爸爸。这孩子。
เมื่อสักครู่นะคะคุณพ่อได้แนะนำตัวเองว่าป้าปะ ป้าปะที่แปลว่าพ่อนะคะในปัจจุบันเนี่ยคนจีนจะนิยมใช้คำว่าป้าปะ แต่พอมาอยู่ในซีรีส์พีเรียดแล้วเนี่ยเขาจะใช้คำว่าอะไรกันเอ่ยเรามาดูกันนะคะ
爹。
爹什么爹？我现在是以少阳掌门的身份在问你。
เป็นยังไงกันบ้างคะไม่ใช่คำว่าป้าป่าแล้วนะคะแต่เป็นคำว่าเตีย เตียหรือว่าเตี้ยเตี่ยเตี้ยเตี่ย คำนี้นะคะก็แปลว่าพ่อหรือท่านพ่อเช่นกันนะคะแต่จะนิยมใช้ในซีรีส์แนวอดีตแนวย้อนยุคพีเรียดนั่นเองค่ะอาจารย์ขอยกตัวอย่างอีกคำนะคะนั่นก็คือคำว่าชื่อฝูชื่อฝูกับคำว่าเหล่าชื่อเหล่าชื่อสองคำนี้นะคะมีความหมายแปลว่าอาจารย์ทั้งคู่ค่ะแต่จะใช้แตกต่างกันยังไงนั้นเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ
师傅，师傅，你怎么了？
师傅，师傅。
เห็นไหมคะคำว่าชื่อฝูชื่อฝูใช้เรียกอาจารย์ในสมัยโบราณค่ะโดยใช้เรียกอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านวรยุทธ์นะคะหรือมีความเชี่ยวชาญทางด้านเฉพาะทางค่ะต่อมานะคะเรามาดูทางด้านปัจจุบันกันบ้างว่าเรียกอาจารย์ว่าอะไรเอ่ยนะคะ
等表示小范围的词。还有一点需要注意的是，城市的大小是没有绝对标准的。
老师，我有问题。
王一超有什么问题？
เห็นไหมคะเป็นคำว่าเหล่าชื่อเหล่าชื่อไม่ใช่คำว่าชื่อฝูชื่อฝูแล้วนะคะ ค่ะถ้าเราดูจากแนวพีเรียดก่อนเนี่ยทุกคนอาจจะพูดคำว่าชื่อฝูชื่อฝูอาจารย์ที่โรงเรียนหรือมหาลัยนะคะก็อาจจะสับสนว่าตัวเองเนี่ยไปบำเพ็ญเซียนหรือว่าไปเล่นวรยุทธ์มาจากไหนนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังค่ะเอาละค่ะพอเป็นแนวปัจจุบันแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาเลือกดูว่าจะเนื้อเรื่องแบบไหนนะคะซีรีส์จีนเนี่ยมีหลากหลายแนวเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแนวชีวิตรั้วโรงเรียนนะคะหรือว่าจะเป็นแนววัยทำงานแนววัยทำงานนี้เนี่ยก็จะแบ่งเป็นแนวหมอแนวทหารแนวกฎหมายแนวดีไซเนอร์แนวทำอาหารนะคะหรือจะเป็นแนวการทำงานที่บริษัทต่างๆตรงนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าทุกคนต้องการที่จะรู้คำศัพท์ไปในทางแนวไหนถ้าทุกคนชอบดูแนวหมอนะคะก็คือไปทางแนวหมอเลยถ้าชอบดูทางแนวเข้าครัวเป็นเชฟก็ไปทางเชฟได้เลยค่ะต่อมานะคะเมื่อเราเลือกดูซีรีส์ที่ชอบแล้วและพระนางที่ใช่แล้วนะคะเราก็มาเข้าสู่การหาแอปที่จะดูซีรีส์จีนค่ะโดยแอปหลักๆของประเทศไทยในตอนนี้นะคะก็คือมีแอป VTV กับแอป iQIYI นะคะแต่ในวันนี้เนี่ยอาจารย์ขอเลือกเป็นแอป VTV มาให้ทุกคนดูกันนะคะ เข้าไปที่ Google นะคะและพิมพ์คำว่า VTV นะคะเมื่อเราเข้าสู่หน้าแอปแล้วเราก็เลือกคำว่าซีรีส์ค่ะเราก็เลือกเรื่องทั้งหมดนะคะ จากนั้นมันก็จะมีให้ขึ้นนะคะว่าพื้นที่ประเทศจีนและก็เกิดเลือกลำดับเป็นล่าสุดหรือคะแนนนะคะประเภทดราม่าโรแมนติกหรือค่าธรรมเนียมจะเอาแบบฟรีหรือ VIP ซีรีส์นะคะก็จะมีหลากหลายเรื่องค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโบราณหรือเรื่องปัจจุบันนะคะโดยเรื่องที่เราจะดูกันวันนี้เนี่ย ขอเอาเป็นเรื่องนี้ก็แล้วกันค่ะคุณคือป้อมปราการของฉัน โอเคนะคะพอเราเข้ามาสู่เรื่องที่เราดูนะคะมันก็จะมีคำบรรยายเป็นภาษาไทยภาษาจีนตัวย่อตัวเต็มหรือจะไม่มีคำบรรยายก็ได้ค่ะและนี่นะคะก็คือซีรีส์ที่เราจะเริ่มดูกันในวันนี้ค่ะ เทคนิคข้อที่ 3 นะคะก็คือการดูซีรีส์แบบเพลินๆวิธีนี้นะคะก็คือเป็นการดูซีรีส์รอบแรกเป็นการดูซีรีส์โดยที่เราเนี่ยจะเปิดซับหรือจะปิดซับก่อนก็ได้ดูไปเลยค่ะดูให้ฟินนะคะเหมือนกับการที่เราเนี่ยอ่านหนังสือรอบแรกเราก็จะต้องกวาดสายตาก่อนใช่ไหมล่ะคะการดูซีรีส์ก็ใช้ทฤษฎีนี้เช่นเดียวกันค่ะโดยอาจจะแบ่งช่วงเวลานะคะเป็นช่วงเวลาละ 1-2 นาทีเพื่อที่จะทำให้ประโยคในบทสนทนาเนี่ยมันสั้นแล้วก็กระชับนะคะแล้วเราก็จะได้หาความหมายได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะข้อที่ 4 นะคะก็คือการดูรอบที่ 2 ค่ะโดยการดูรอบนี้นะคะเราจะเพิ่มความท้าทายให้กับตัวเองด้วยการปิดซับและจดพินอินค่ะตัวอย่างเช่นในซีรีส์เรื่องนี้นะคะ
到了。
那个，我跟你说邢克垒的那个事儿，你别跟他说，要不然我倒霉了。
你放心，我肯定不会跟别人说的。
还有，我怎么给你钱啊？微信转账可以吗？
不用了，我又不是来拉活的。行，下车吧。
พอเราได้ยินว่าตัวละครพูดคำว่าอะไรนะคะเราก็อาจจะพูดตามเขาค่ะอย่างเช่นในตัวอย่างคลิปเมื่อสักครู่นะคะพูดว่า我肯定不会跟别人说的我肯定不会跟别人说的เราก็อาจจะเขียนพินอินได้แบบนี้เลยค่ะตอนแรกนะคะเราอาจจะไม่ต้องเน้นย้ำเรื่องเสียงวรรณยุกต์มากก็ได้นะคะเพราะขึ้นอยู่กับเสียงของตัวละครนะคะแล้วก็เป็นสำเนียงของแต่ละบุคคลด้วยค่ะข้อที่ 5 นะคะก็เป็นขั้นตอนที่เราเนี่ยจะต้องเปิดซับจีนและเช็คว่าพินอินที่เราเขียนถูกต้องหรือเปล่า
到了。
那个，我跟你说邢克垒的那个事儿，你别跟他说，要不然我倒霉了。
你放心，我肯定不会跟别人说的。
还有，我怎么给你钱啊？微信转账可以吗？
不用了，我又不是来拉活的。
อ้าวนะคะพอเราเปิดซับจีนมาแล้วเนี่ยจะทำยังไงนะคะเห็นภาษาจีนก็ใช่ว่าเราจะรู้ว่าพินอินเนี้ยเนี่ยมันอ่านว่าอะไรนะคะวันนี้อาจารย์เลยมีเคล็ดลับในการมาแชร์การเห็นตัวอักษรจีนจากในซีรีส์หรือรูปภาพกันนะคะว่าเรามีวิธียังไงที่จะแปลงให้มันเป็นพินอินค่ะข้อที่ 6 นะคะเมื่อเราได้คำตอบแล้วเนี่ยเราก็จะนำมาเช็คและจดโน้ตค่ะโดยการจดโน้ตนี้นะคะสามารถทำได้ดังนี้ค่ะโอเคนะคะพอเราเข้ามาสู่แอป LINE แล้วเนี่ยเราก็เลือกที่สแกน QR code ค่ะ โดยระหว่างนี้นะคะเราก็สามารถเลือกประโยคที่เราต้องการที่จะทราบความหมายแล้วก็ทราบพินอินค่ะเดี๋ยวอาจารย์ขอเลือกเป็นประโยคนี้แล้วกันนะคะเราก็หยุดไว้ก่อนค่ะ stop คลิปไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็เลือกที่สแกนข้อความที่ด้านขวาล่างเลยนะคะ กำลังตรวจหา เห็นไหมคะ ตัวอักษรที่อยู่บนหน้าจอทั้งหมดจะปรากฏขึ้นด้านล่างนะคะ ก็จะมีทั้งภาษาไทย หน้าแรกซีรีส์ คอมเมนต์ หรือว่าจะเป็นภาษาจีนตรงนี้นะคะ ที่เราต้องการ เราก็ก๊อปเลยค่ะ แล้วก็เอามาวางไว้ใน Google เข้าไปที่แปลภาษานะคะ กดวางค่ะ โอเค เราก็จะเห็นด้านล่างนะคะ มีพินอินอยู่我肯定不会跟别人说的ก็จะมีพินอินอยู่ด้านล่างนะคะ และสามารถเปิดฟังเสียงได้ค่ะ ในที่นี้นะคะเราก็แยกไปเป็นประโยคนะคะ我肯定不会ได้หมดเลยนะคะเราอยากจะรู้คำศัพท์ไหน อย่างนี้อาจารย์อยากจะรู้คำว่าวอนะคะ เราก็ search คำว่าวอเรา search คำว่าวอแล้วเราก็เขียนว่าวอแปลว่าอะไร โอเค เราก็หาความหมายได้เลยนะคะ ด้านล่าง เรียบร้อยแล้วก็รู้ว่าวอแปลว่าฉันนะคะ โอเคค่ะ ข้อที่ 7 นะคะก็คือการ cover เป็นตัวละครในซีรีส์ค่ะ เรื่องนี้นะคะอาจจะต้องใช้ inner ในตัวหน่อยนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ฝึกและชินกับสำเนียงในสิ่งที่เราได้ยินมาค่ะ อย่างเช่นในคลิปนี้นะคะ เราจะได้ยินพระเอกเนี่ยเป็นคนพูดว่า我肯定不会跟别人说的我肯定不会跟别人说的เราก็อาจจะเลียนแบบในสิ่งที่พระเอกพูดมานะคะแล้วก็ใส่ inner เข้าไป ส่วนจะเหมือนหรือไม่นั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนแล้วก็ปัจจัยส่วนบุคคลด้วยค่ะ เอาละค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ เราเรียนรู้เทคนิคทั้ง 7 ข้อในการเรียนภาษาจีนผ่านซีรีส์กันแล้ว ฉะนั้นเราขอมาทบทวนกันดูก่อนนะคะว่า 7 ข้อนี้มีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 นะคะ แม่นพินอินค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ เลือกซีรีส์ที่ตัวเองชอบนะคะโดยอาจารย์ขอแนะนำให้เป็นซีรีส์แนวปัจจุบันค่ะ ข้อที่ 3 นะคะก็คือการดูรอบแรก ดูไปเลยค่ะ ดูแบบฟินๆ จะเปิดซับหรือจะปิดซับก็ได้นะคะ ข้อที่ 4 นะคะก็คือการดูแบบปิดซับค่ะ แล้วก็จดพินอินนะคะ ข้อที่ 5 นะคะก็คือการที่เราเนี่ยจะมาเช็คคำตอบด้วยการเปิดซับจีนค่ะ และข้อที่ 6 นะคะก็มาถึงขั้นสู่การจดโน้ตค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ cover เป็นตัวละครค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การเรียนภาษาจีนจากซีรีส์ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ หวังว่าทุกคนนะคะจะได้รับความรู้จากคลิปนี้ และขอให้ทุกคนที่กำลังเรียนภาษาจีนอยู่ในตอนนี้นะคะ สนุกและมีความสุขในการเรียนภาษาจีน我们一起学习汉语，一起加油吧！谢谢。